กดปล่อยวินก็ได้ เออพอ
นั่นแหละ
สี่ประตูบ้านเรานี่ วันนี้สปอร์ตครูเซอร์ครับ ตีวงอ้อมไปครับแล้ว
พายเลยถ้าไม่ออกพายเลย พายมอเตอร์เลย ปล่อยเลยปล่อยมอเตอร์เลย ปล่อยมอเตอร์เลย
ต้นใหญ่เหรอพี่ต้น
ปล่อยเลยปล่อย
ทีเดียวจบ
ต้นไม้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่เฉยอยู่เฉย ไปเต้ ไปเต้ ปล่อยไม่ออก เต้ พอ
ล็อกก่อนเออ พอพอพอ
เดี๋ยวกระโดดไป
พอ
นี่จะดึงไปนู่นก่อน
เออ
เฉยเย็น
เดี๋ยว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 มานี่
เกี่ยวล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกี่ยวล่างเกี่ยว
คลายนิดนึงคลายนิดนึง
ใส่ยูเบาอ่ะ
คลายออกนิดนึง
ปล่อยตีก่อน
กดปล่อยเลยกดปล่อยวินก็ได้ เออพอ
นั่นแหละใส่ยูเบาอ่ะ
เออใส่ไปในห่วง
เนี่ยแล้วอ้อมกันชนตรงนี้
ไม่ดึงนี่ก่อนพี่ตาม
เข้าไปแล้วอ่ะดึงดึงพี่ดึงนะ
ดึงดึงดึง ดึงให้มันเข้าไป
อ่ะ นั่นแหละเอา
เอาวิน
เอาวินเก็บวิน
คนออกด้วย
โอเค
วิน
พี่อ่านออกมาออกก่อน
เก็บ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 
อ่านออกมา
เก็บ
ออกวินไปวินไปวินไป
เก็บไปเก็บไป เก็บไปเก็บไปเก็บไป
วินไป
เก็บเลย
วินไป
เก็บไป เก็บ
วินไปวินไปอีกวินไปอีก
เก็บไปเลย
อีก
เก็บ
พอ
อะไรขาดวะ
ขาดไปแล้ววินระเบิด
กระดิ่งรุด
วินระเบิดไปแล้ว
กระดิ่งรุด
ได้ป่ะ
น็อตตัวนั้นหลุดไปแล้ว
กระดิ่งรุดไป
อ๋อจานหลุดไม่เป็นไรเก็บไปเก็บไป
เก็บไปจานหลุด
จานฟรีหลุดไปแล้ว
เก็บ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 
ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
จานเบรกหลุดไปแล้ว ลูกปืนหลุดอยู่งั้นบานเลย ลูกปืนด้วยลูกปืนน่ะ ลูกปืนเล็กๆก็อยู่งั้นน่ะ
จะได้เปล่า
เก็บไม่ได้แล้ว
พอเก็บไม่ได้พอยอม
ยอมจะเก็บไม่ได้พอ
มีตัวเดียวเหรอ
เก็บลูกปืนด้วยนะ ลูกปืนไม่งั้นมันเดี๋ยวหายประกอบ
เก่ง
ขึ้นเดียว